I think we should go get some ice cream. I second that. Jess and Lizzie เก่งภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว <f ills> I second that <laughs> สวัสดีค่ะ Jess and Lizzie สอนพูดอังกฤษจาก USA นะคะแล้วก็คุณแม่นะคะ,ะครูติ๊กค่ะวันนี้มีภาษาอังกฤษมาแนะนำเมื่อสักครู่เนี่ยมีการ เล่นเอ่ p พ็อปปใช่ไหมคะทายกี้นี่บอกว่า we should go get some ice cream เราไปกินไอติมกันนะ what did the giraffe say I second that I second that มีคำถามถามเข้ามาเพราะว่าประโยคเนี้ยฟังแล้วงงๆแปลว่าอะไรนะ I second that do you use that a lot in real life j e s s i c a ปกติพูดบ่อยไหมคะ you don't use it a lot in real life s, <S you don't use that a lot is a little bit formal เป็นทางการนิดหนึง่ง <Yeah. S 2> ใช่ไหมคะ What does it mean แปลว่าอะไรก็ลูก It means that you agree with them and that you support them ก็คือเห็นด้วยกับที่อีกคนนึงพูดนะคะ Agree with and what else Support support สนับสนุนสิ่งที่คนคนนั้นพูดแบบนี้นะคะคเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ย t h ยกีะะ้บอกว่า We should go get some ice cream เราไปินเ,เราเราน่าจะไปกินไอติมกันนะ Giraffe ก็เลยบอกว่า ก็เลยซัพพอร์โดยการพูดว่า I second that I second that มีสถานการณ์อะไรอีกรูกที่เราสามารถใช้ I second that ประโยคเนี้ย I second that When s <gasps> สมมติว่า like at school yeah sure อย่างอย่างเช่นที่โรงเรียนเวลามีการทำงานด้วยกันเป็นกลุ่ม if you work in a group and <Yeah. S 1> you need to Uh, the group needs to have a leader <Yeah. S 1> าในกลุ่มนั้นจำเป็นต้องมีผู้นำทีนี้ uh, mm hmm. สมมติว,ว่ามี5คน there are five in the group right yeah and then one person Jessica ใช่ไหม Jessica เขบอกว่า uh, Mr A A should be the leader yeah A น่ยคุณจะเป็นผู้นำนะเป็นหัวหน้ากลุ่มนะ and then another person said I second that I second that ก็คือ I support that or I agree with that ภาษาไทยก็คือเห็นด้วยกับความคิดนั้น <Yeah. S 1> นะคะที่จะให้อ,อีกคนนึงเป็นเป็น leader ใช้ประมาณนี้นะคะหรือไม่ถ้าใครมีตัวอย่างอยากจะ support เพิ่มเติมนะคะว่าเอ๊ะแบบนี้ได้ไหมคะก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้นะคะ right we should um, have our viewers comment if They want to practice some English by using this uh, sentence in <Yeah. S 1> some situation นะคะอยากจะลองนึกแต่งประโยคขึ้นไหมถ้าเกิดเป็นสถานการณ์นี้แล้วก็พูดว่า I second that ได้ไหมแต่ก็อย่างที่ว่า just like you said you don't use that a lot in real life ปกติก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ but when you read <Yeah. S 1> you e a h y might you might see this word หร a อ this sentence in in any books <Yes. S 1> บางทีเวลาที่อ่านหนังสือนะคะ อ่านกระตูนแบบนี้ค่ะอาจจะเจอประโยคนี้ก็ขอให้เขา้าจาว่านั่นคือความหมายว่า I agree with that I support that Okay I think we should end this clip I second that ฝ <laughs> ากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปภาษาอังกฤษดีๆจาก Jess Alicey สอนพูดอังกฤษจาก USA See you again next time Bye.